สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรดาวฟรีด้วย combo เกรียนของ ROV ซีซั่นนี้มันผู้นั้นก็คือหมากากากับ Helen สิบเพนา combo คู่หูอมตะ อย่างที่เรารู้กันมากังก้ามันฮิวแรงอยู่แล้ว แล้วพอเอามาจับคู่กับ Helen เนี่ย มันคือบ่อน้ำพุเดินได้ดีๆ นี่เองส่วนอีกฝั่งเลือดก็จะไหลเป็นน้ำด้วยพิษของมากังก้าเรา และนี่ก็คือเซตไอเทมพลังแฝงและ rune ของมากังก้าสุดเกรียนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจิกมาจากนักแข่งเลย ส่วน spell จะใช้เป็น flicker หรือว่า sprint ก็ได้เลือกตามที่เราชอบได้เลยครับ ฉันขอเลือกก่อน first pick คู่ Helen ไปเลยครับผม ให้ฝั่งได้เลือกตัวแก้ทางแบบเต็มที่
เอาละไปจัดการมันได้แล้ว ตกลงนะ
มาเทพยอนสินะตัวแก้ทางของนายนะส่วนไอเทม rune พลังแฝงของ Helen ประมาณนี้เลยครับ โดยเซตนี้ Helen จะลด cooldown ตัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ไอเทม สาม ชิ้นแรก เล่นคู่กับมากังก้าบ้านช่องไม่ต้องกลับฮิวกันทั้งวันอย่างกับบ่อน้ำพุเดินได้ มาถึงให้รีบอัพ skill หนึ่งนะครับทุกคนมันจะได้เก็บชาร์จ เราจะได้วางบ่อพิษได้หลาย ๆ ที อย่างที่บอกนะครับ combo นี้เดือดตั้งแต่นาทีแรกจะเดือดขนาดไหน รอชมได้เลยพ่อค้าขายอมยิ้มคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆตึงแบบตึงจัด ว่าไงตุเลนวางบ่อพิษไปเลยครับผมรีบเคลียร์ creep โอเคเคลียร์การเสร็จแล้วเวลสองเข้าป่าเลย เวทให้ยับ แล้วเราไม่ได้มาเวทเลสเราเวทคน เราจะฆ่าคนเฮ้ยแต่เขารู้วิธีแก้ทางครับผมเขารู้ว่าต้องวิ่งหนีสุด แต่เราก็ไม่สนใจไง ก็จะเอาคนไงก็จะเอาคนไง bye bye คีล่า bye bye คีล่าคนที่แผลไม่ไหวของโดนเจโจเปิดบาไปที่เรียบร้อย แล้วเราเอาหมดดูเรื่องผมเด้งเรื่องผมเด้งมันข้อรอบมันแข้งแล้ว flicker ไล่ด้วย flicker ไล่ด้วยมาเด้ไปไหนอะตีไม่ได้ให้ stack ขึ้นอีกหนึ่งปึ๊บคอยทีคอยทีน่าจะตายครับ ฝันดีครับน้องทนพิษแผลไม่ไหว ไปตายหน้าบอร์ดซะนะเอออันตรายตั้งแต่นาทีแรก เอามาดิครับผมมาดิครับฮิวไว้หน่อยครับฮิวไว้หน่อยครับ กูฮิวเองก็ได้ โอเคฮิวมาแล้ว เรียบร้อยฮิวรัวๆแล้วก็คิวอีกโอ้คีร่าเกิดมาตายแล้วตายอีก ผมบอกเลยคีร่าไม่อยากเล่นแล้ว บัตรไม่ได้สักตัวแถมเกิดมาตายเอาตายเอาเดี๋ยวไปตายตรงปูบัฟมันอีกครับเพราะเราจะไปเวทบูต่อ mana ไม่มีกันหมดเพราะเราเอาพลังแฝง refill มาครับผมที่จะเติม mana ได้แบบชิวๆตูเลนมึงคุ้งเคลียร์ creep หรอเคลียร์ creep ก่อนเราเคลียร์ creep ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ buff blue เฮ้ยมันตี blue อยู่มันตี blue อยู่โอ้โหเราเคลียร์ creep ช้าไปหน่อย เฮ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่ blue เลือดสี่พันลากบูครับพุ่มลากบูครับพุ่มเน้นคนเน้นคนเป็นหลักเน้นคนเป็นหลัก
ใจเองตัวเอง
หวัดดีครับป่ามันเวลสองแต่เราเวลสี่แล้วระเบิดเวลาครับผม ว้าคีราแตกสามตัวแต่สองนาทีแรกคีราไม่อยากเล่นเกมแล้ว เอาให้หมดครับ โหดเยี่ยมมากคลิปตัวเล็กก็ไม่เว้นแล้วจังหวะนี้นัวกันยับยับ ขออนุญาตปาท่าสองโดนเยอะๆถ้ายิ่งปาโดนเยอะยิ่งฮิวแรงนะครับผมต้องแรงดีๆหน่อย บังทันเบิร์ดกูทีโอเคไม่มีใครบังมันบังแหละแต่มันแทรกกลางระหว่างเรามาหาแล้วผม ไขไขดูดิโอ้โอ้โอ้ระเบิดเวลาตรงโอ้อะไรครับเนี่ยคีรามึงตายแล้วเหรอเพื่อนไม่คีรา คีล่าคีล่าขิดไปสี่ตัวแล้วครับเพื่อนๆคีล่าบอกกูไม่อยากเล่นแล้วแล้วเราเวทบูมาได้ด้วย มานาจะหมดพอดีเหมือนรู้ใจพอดีบุกโหดไปหน่อยนะครับพลังแฝงมานาเติมมานาไม่ทันเลยเฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเราต้องกลับป่ะไม่จำเป็นครับก็บอกแล้วว่าเป็นคู่หูบ่อน้ำพุพี่มาแล้วคีล่า น้องคีล่าตีเลสอยู่เหรออุ้ยคีล่าเรายังไม่สี่เลยอ่ะสู้ๆนะไปแล้วครับคีล่าบอกกูหนีสุดมันเป็นการเวทป่าที่น่าเกลียดมากครับคู่หูเนี้ย มันทั้งฮิวแรงให้พอมันมันพิษแรงด้วยไงและเฮเลนสิเพน่าเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ฮิวอย่างเดียวนกของมันจะชิ่งแบบตึกตักตึกตักตึกตักให้ฝั่งแช่บ่อพิษเราแบบชิวๆอารมณ์เหมือนแช่ออนเซ็นคีล่าบอกกูไปเก็บ creep เลนแล้วกูไม่เข้าป่าแล้วครับ ว่าไงตูเลนตายเนี่ยตูเลน เสียดาย สวัสดีครับตูเลน สามสี่ระเบิดตูมเรียบร้อยตูเลนแตกคีล่าอยากได้ buff ตรงตีนพี่สินะไปเอาในบ่อเองแล้วกันปล่อยโดนที่แบบแผลไม่ไหวไปเลยครับสามสองเออ ยังนับไม่เสร็จคิดไปเสียก่อนคีราจังศูนย์ห้าศูนย์ ขอโทษพอดี combo นี้มันเน้นบุกป่าครับผม ROV เมื่อ season สมัยนู้นมี combo เกรียนดาวฟรีอยู่ combo หนึ่งนั่นก็คืออาญากับคาร่าแต่ก็โดน nerf บ่อยจนไม่โกงแล้วครับส่วน combo ดาวฟรี season นี้ก็ต้องคู่นี้เลยได้แต่มองคีร่าอยากได้ creep แต่ได้แต่มองเดี๋ยวตี blue รอนะคีร่า อยากได้ก็มาเอา รอบนี้ไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วตอนแรกเพื่อนมาช่วยแต่เพื่อนตายหมดเพื่อนเลยบอกว่ากูยืนเลนดีกว่า เฮ้ยจะเวทบูพี่เหรอน้องเกินไหมเปล่าตูเลนเกินไหมเปล่าฟาร์มป่าเขาให้เหมือนบ้านตัวเองอันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งเลนกลางครับตำแหน่ง jungle jungle ฝั่งตรงข้ามรีบเคลียร์รีบไป ROV การทำ creep lane สำคัญมากอย่ามัวแต่บุกป่าจนไม่ได้ทำ creep lane นะครับผมโย่มอทอสกลับบ้านไปเวทเวทเวท เหมือนเล่นป่าฝั่งตรงข้ามจริงๆ ใครจะเตะต้องการความช่วยเหลือวิ่งไปหาเขากันเถอะเฮ้ยคีร่า เอ เอฟ เค แล้วปะเนี่ยไม่โผล่ map เลยอ๋อโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วคีร่าจ้าฉันมาแล้วจ้าพี่มาแล้วน้องน้องคีร่าพี่มาแล้วน้องพี่ขอวางบอกพิษดักน้องก่อนนะแล้วพี่ก็ปาพิษไปหนึ่งทีสองทีสามทีแล้วระเบิดเวลาตูม bye bye คีร่าพี่หายแล้วกู flicker ยกไม่ต้องใช้พอดีว่าฮิวแรงจัดบังให้หน่อยครับโอเคสวยได้คอยแค่อีกชิ้นหนึ่งแล้วไกอาคอยแค่ของมังก้าจะมีอยู่สองชิ้นนะครับทุกคนนั่นก็คืออาโกนี่กับไกอาถามว่าทำไมไกอาถึงจำเป็นเพราะไกอานอกจากจะต้านเวทได้เยอะแล้วมันเด้งเลือดได้ครับทุกคนเลือดจะได้ไม่ต้องลดเลยครับเด้งเต็มเต็มอย่างเดียวบูเกิดไปเอาบูของเรากันอ้าวไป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 พี่จะตีบูอย่ามายุ่งคีล่า <laughs> ไม่ต้องลากเข้าพุ่มแล้วตีซึ่งหน้าอย่างนี้แหละ ไอตูเลนนี่วอนนะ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 ตูเลนวอนนะบังสวย มาเดมาเดตูเลน มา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 ระเบิดเวลาระเบิดจะยังระเบิดเลยละกัน stack ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จัดไปก่อนเลย ไล่กลับไปให้หมด
ป้อมเลนกลางของเรา
มาหามอทอสก่อนครับปาบอดักไปหนึ่งทีสามสี่ห้า bye bye มอทอสสามสองหนึ่งแตกเอ้า เออ กะเวลาพลาดครับผมนายนี่มันอึดกว่าที่คิดนะนายหม้อทอดคีล่าไม่มา buff red ได้หรอไปเล่นกันได้นะครับ combo นี้ใช้ได้จริงครับผมเกรียนจริงนักแข่งก็ใช้กันนะครับ มาเด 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 มาเดนายมีห้าแตกอยู่นะมีหน้าอย่าห้าวเลยจริงๆนะเราเตือนแล้วนะ เราเตือนแล้วนะ ฝันดีครับมีหน้าระเบิดเวลา
Legendary!
เฮ้ยคีร่า นายกลายเป็นเลนค่าเต็มตัวแล้วงั้นหรือ พี่มาหาแล้วคีร่าสวัสดีคีร่า ยังไงมาทอดคุงมาเด็ท่าสองพยายามปาให้โดนหลายๆตัวนะครับจะได้ฮิวแรงๆปึ๊บ ปั๊บตายหมดครับกดพิษบาดแผลไม่ไหวทีละตัว ฟับ ยิ่งปาโดนเยอะเราก็ได้ stack บนหัวเยอะแล้วเราก็ฮิวแบบสดชื่น เลือดเต็มอีกแล้วผมจะตายตรงไหนครับเนี่ย ขออนุญาตเก็บบู เจ้าตุเลนตุเลนคุงกระโดดไปสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเลยตุเลนระเบิดเวลาอ้าว ทรมานเหลือเกินไปตายที่หน้าบ้านตัวเองอีกแล้ว มาสิ มาเล่นกับมังกังก้าหน่อย ลุงมีลูกอมมาขายหน่อยยอนไม่สนใจสักลูกหรอครับยอนแล้วมีหน้าอยากเล่นกับเราเราก็จัดให้เลยวางบ่อเก็บห้า stack แล้วปาพิษใส่ยอนที่อยู่ข้างบนปุ๊บ flicker เข้าไปเลยครับพอดีแบบเกี้ยวดงมาก อ้าวอุ้ยระเบิดเวลาไม่โดนยอนชิบหายทุกคนผมไม่รู้ผมจะออกยังไงนะแต่ผมว่าผมยืนได้ทั้งวันในรูนี้ก็มาเด้มาเด้เอาผมไม่ลงทีเอาผมไม่ลงทีมามาคีล่ามามาดิจะเข้ามาสินะปึ๊บฟับ ช่วยกูด้วยฮิวฮิวฮิวมีอีกไหมมีไหมโอ้โห ulti ไม่ทัน ulti ไม่ทันทุกคนนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหกี่ศพวะเนี่ยที่รู้ไม่ได้ศพเพื่อนตัว คีร่ากำลังจะได้ buff ตัวแรกของเกมยินดีกับนายด้วยนะได้ยังได้ยังวะเฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่นายจะฟาร์มนะ มาไหนไปไหนคีร่ารอด้วยไล่ตีไล่เก็บ stack เราควรห้าวเข้าไปในป้อมอีกไหมคำตอบคือ no อุ้ยอุ้ยเอาพิษไปจ่ายพิษไปปลาทั้งสองโดนหลายตัวแบบนี้เลือดเด้งเป็นข้อล้อเป็นแข้งแล้วก็แตกไปอีกตัวปลาพิษ ได้ตัดยิวแล้วจ้ะ มามีหน้าเชิญเลือดเด้ง ปึ๊บระเบิดถึงปะวะไม่ถึงโอเคเสียตีฟรียอน bye bye ยอนตายมาสี่แตกเพื่อนๆว่าไม่เออ ขออนุญาตโยนเกม เราจะมาสู้อีกฝั่งตรงนี้ครับใจกลางป้อมทั้งสามอ้าวป้อมล่างแตกแล้วงั้นมาตรงนี้แทน มานี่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 เออมาเด้ มา คู่หูอมตะขอท้าทายพวกเจ้า มา มาเลย มา อยู่ใจกลางป้อมมาเว้ยมาเด้อันตีระเบิดเลื่อนไปรอเลย สู้กันในป้อม มีสามป้อมศัตรูล้อมรอบเราอยู่แต่เราคู่อมตะก็ไม่หวั่นเข้ามาเด้เข้ามา เข้ามา วางบอกนี่แหละ อะไร อะไร ตาย เรียบร้อยมีหน้าคิด มาแน่ เอ้าเพื่อนเราตีป้อมแล้วยิงก็ไม่ใช่สามป้อมสิครับก็ไปตรงนี้ไปกลางดงไปกลางดงเก็บ stack บ่อน้ำพุของเองจะฮิวแรงเท่าพี่พี่ไหมเท่าไหมเท่าไม่เท่าเท่าไม่เท่าไม่เท่าเว้ย มาแน่บ่อน้ำพุก็ช่วยเองไม่ได้หรอกไอ้น้อง ห้า stack ตาย มาตีเวลาที่หนึ่ง เฮ้ยมึงเดินสวนแบบโกโก้เหรอสู้ๆนะเราปล่อยให้นายรอด เอือไม่ปล่อยมันโดนพิษตายด้วยเฮเลนทรมานมันหน่อยสิเก็บ stack ยีล่า ถึงบอกแล้วดีใจด้วย
お前はもう死んでいる。
แล้วก็ฟันดีครับน้องเกินไปปะเนี่ยไปไหนยอน สู้ๆนะค่อยๆหนีไปตายในบ่อเลยแล้วกันเพื่อน
ไม่ได้แดกผมหรอก
ถึงบ่อแล้วยินดีด้วยเออตายบ่ออีกแล้วไปไหนมีหน้ารู้ว่ากระบอกก็ไม่รอดเลยไปทางนั้นแม่งเลยละกันใช่ไหม ฟันดี มีนาโอ ซี อุ้ย เขารอดว่ะ มีหน้าเขาอึด อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะวิ่งไปไหนมาดูกันเถอะช่วงตามติดชีวิตมีหน้าเคมีจุกขึ้นจุกลงเคจุกลงจุกลง เคจุกกลับอืม หลบบ่อยดีเพื่อนอุ้ยหลบได้ด้วยหลบได้ด้วย เอาไปอีกที ฟับ พี่ชีพ <laughs> พี่หน้าพี่ชีพแล้วมีใครอยู่แถวนี้ไหม มีลูกอมมาฝากลุงมังก้ามีลูกอมมาฝากครับผม ไอยอนไอยอนเขาบอกไปยอนเข้าแล้วยินดีด้วยนะยอน bye bye ตายคาบ่อไปตัว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟันดีไปอีกตัว ตูเลนไปไหนจ๊ะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
สู้ๆนะอุ้ยยันแค่ โคตรเท่ตูเลนช็อตนี้คู่หูอมตะสุดเกรียนมาแล้วจ้า กันบ้านอยู่หรอสู้ๆนะ bye bye ตัวนั้นโดนพิษตายแล้วครับมังก้าเรามีตัดยิวนะนายเด้งไหวกับพิษเราหรือเปล่า Dark Slayer หวดบ้านแล้ว Dark Slayer จะปลดปล่อยพวกเจ้าจากความทรมานเองพวกแกจะไม่ต้องแช่บ่อพิษของมังก้าอีกแล้ว bye bye เรียบร้อยครับผม Dark Slayer ปิดเกมให้ combo เกรียนคู่หูอมตะบ่อน้ำพุเดินได้ยืนได้ทั้งวัน ดาวฟรีแบบชิวๆ damage ของกระต่ายขายลูกอมตัวนี้เท่าไหร่กันนะมาดูกันครับหกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ combo เกรียนดาวฟรีไปลองเล่นกันได้ครับเพื่อนๆ วิธีการเล่นบางังก้าก็พยายามอย่าให้ skill สองพลาดนะครับผมเพราะถ้าเกิดพลาดเนี่ย stack มันจะหายมันจะส่งผลให้เราฮิวเบาลองไปเล่นกันดูได้ครับมากังก้าคู่ Helen เกรียนจริงใช้งานได้จริงครับและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กายหงิด Channel ด้วยนะครับนายก็เป็นได้นะบ่อน้ำพุเดินได้นะเจอกันครับเพื่อนๆ